ออกสตาร์ทมาแล้วครับ คุณเอ็มอรรถพลครับ หรือที่รู้จักกัน
โหดจริงๆครับคุณเอ็มครับ เอาสิ ให้รู้ซะบ้าง Kumakubo
นี่แหละ
โอ้เอ็มโหดมาก
ผมเจอของจริงแล้วหยุด
โอ้โห
นี่แหละ
เอาสิ
นี่แหละครับ
เอาสิ โอ้โห Kumakubo ไปเป็นกัน
เจอของจริงแล้วครับการขับของคุณเอ็มนะวันนี้ขับดีมากครับ
โอ้ โหดมากครับรันนี้ของเอ็มครับพาไปถู barrier
ขับแบบไม่ต้องกดดันขับแบบไม่ต้องมีอันดับครับขับแบบเอาใจแฟนๆดีวันครับ
กรีดไม่ไหวแล้วกรีดไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ทำให้คุณเอ็มขับออกมาได้ดีครับ
โอ้โหมีไปสะดุ้งเสียอาการหน่อยหนึ่งด้วย Kumakubo
โอ้ยหายใจไม่ทัน
โอ้โหแต่ตรงนี้ Kumakubo พยายามกดมาถูกับเอ็มนะครับ
แต่มันเลยแท็กมาแล้วนะมันเลยแท็กมาแล้วนะ แต่มันเลยออกมาหน่อยแล้ว
โอเคนะพี่ ออกจอหน่อยวะ
ชาวร็อก
ชาวร็อก ล็อกประตูเข้าบ้านไม่ได้